ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันศุกร์ วันที่สาม เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง พระองค์ได้ทำให้สุขภาพของคุณสมบูรณ์แบบ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่ง โครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเก้า ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า ร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้สถิตในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้า และท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พี่น้องคะ ถ้าคุณเชื่ออย่างแท้จริงว่า ร่างกายของคุณเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นก็ควรจะเป็นจุดสิ้นสุดของความเจ็บป่วยหรือโรคในร่างกายของคุณ คุณต้องตั้งใจใคร่ครวญข้อเท็จจริงที่ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในคุณอย่างมีชีวิตชีวา และเคียงข้างคุณ พระองค์แทรกซึมในร่างกายของคุณ เพื่อทำให้คุณมีสุขภาพดี สุขภาพของคุณสมบูรณ์แบบ เมื่อพระคริสต์เข้ามาประทับอยู่ในคุณ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อที่แปด ผู้เขียนสดุดีได้เผยพระวจนะว่า พระยาเวห์จะทรงให้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับข้าพระองค์สมบูรณ์แบบ สิ่งนี้ได้กลายเป็นความจริงในพระเยซูคริสต์ สุขภาพของคุณได้ถูกทำให้สมบูรณ์แบบในพระองค์ ฮาเลลูยา ส่วนหนึ่งของพันธกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณ และผลกระทบของพระองค์ต่อร่างกายของคุณคือ การทำให้ร่างกายของคุณมีสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ นี่คือเหตุผลที่พระองค์ทรงแนะนำคุณให้หล่อเลี้ยงวิญญาณ จิตใจ และร่างกายของคุณด้วยพระคำ นี่เป็นเหตุผลที่พระองค์ทรงนำทางคุณด้วยสติปัญญา เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดี พี่น้องคะ ดังนั้นจงดูแลสุขภาพของคุณ และปกครองร่างกายของคุณด้วยพระคำของพระเจ้า จงปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพของพระเจ้าคือสิทธิโดยกำเนิดและธรรมชาติของคุณในพระคริสต์ จงเลือกที่จะมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงทุกวัน ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเป็นผู้ร่วมงานแบบพระเจ้า มีชีวิตของพระเจ้าที่ไม่มีวันถูกทำลายได้ในตัวฉัน ฉันเลือกที่จะมีสุขภาพดี และแข็งแรงทุกวัน สุขภาพของพระเจ้า กำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน ในทุกเส้นใยในร่างกายของฉัน ในทุกเซลล์ในเลือดของฉัน และในกระดูกทุกส่วนในร่างกายของฉัน ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า สุขภาพของพระเจ้าคือสิทธิ์โดยกำเนิดและธรรมชาติของคุณในพระคริสต์ค่ะ และสุขภาพของคุณก็ถูกทำให้สมบูรณ์แบบเมื่อพระคริสต์เข้ามาประทับอยู่ในคุณค่ะ ดังนั้นจงเลือกที่จะมีสุขภาพดีแข็งแรงในทุกวันนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์